อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ มื่อนี้นะครับวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่เท่าไหร่พ่อแม่พี่น้องมื่อนี้วันที่เก้านะครับเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มาแล้วครับของเข้าแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ติดค้างไว้หลายคันครับพ่อแม่พี่น้องนะครับค้างส่งพ่อแม่พี่น้องหลายคันนะครับต้องขออภัยในความล่าช้านะครับ เนื่องจากปัญหาสถานการณ์บ่ปกติของโควิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทำให้การจัดส่งอาจจะมีเรื่องของการล่าช้าจักหน่อยนะครับ การ ตรวจเช็คจากโรงงานนะครับ อาจจะออกมาล่าช้าจักหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มาฮอดแล้วนะครับ วันที่เก้านะครับมิถุนายนนะครับก็จะได้ทยอยนะครับจัดส่งให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ค้างส่งไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมกันว่ามื้อนี้ นะครับ มีรุ่นใดนะครับ เข้ามาแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตามที่เห็นนะครับก็จะมี เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับจำนวนนะครับพ่อแม่พี่น้องสามคันนะครับสามคันนะครับอยู่แถวรางเบิดนะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ สามคัน นะครับแล้วก็จะเป็น เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับจำนวนสี่คันครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้เข้ามาล็อตแรกนะครับ เบื้องต้นนะครับก็คาดว่าจะส่งเบิดภายในสัปดาห์หน้านี้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ยัง รอผลอนุมัตินะครับก็อาจจะเป็นในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับพ่อแม่น้องเนาะก็จะพยายามเร่งเคลียร์ให้ครับต้องขออภัยในความล่าช้านะครับ ก็ช่วงนี้ฝนมาแล้วนะครับผู้ใดยังบ่ได้มีรถไถนะครับกับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ สกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมและก็อุดรธานีบางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมใกล้ๆก่อน มีอะไรมาบ้างครับวันนี้นะครับ มีอะไรมาบ้าง อ่านะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับตัวนี้กำลังขายดีครับพ่อพี่น้องนะครับขายดีนะครับช่วงนี้นะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับ อ่า เอ็น ที ห้าห้าสี่ ขนาดห้าสิบสี่แรงม้าครับพ่อพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับขนาดห้าสิบสี่แรงนะครับ แล้วก็ อ่ามี ตัวไหนครับอ่ามีข้างบนจะเป็น เอ็น ที ห้าสี่สอง ครับอ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเตรียมจะเอาลงจากรถมานะครับเตรียมจะเอาลงจากรถ นะครับมารถสองชั้นแบบนี้นะครับ สำหรับเราก็จะสั่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะสั่งมาเป็นคันรถอย่างนี้เลยนะครับพ่อพี่น้องเอาสดๆใหม่ๆเลยนะครับสดๆใหม่ๆเลยนะครับอ่า นะครับมันขึ้นลงจากไหนผมก็ ผู้ใดบ่เคยเห็นกับเบิ่งเอานะครับพ่อพี่น้องอ่า ห้าห้าสี่นะครับ ตัวนี้ของเราจะมีติดตั้งกองเปียกมาพร้อมนะครับพ่อพี่น้องอ่าติดตั้งกองเปียกมาจากโรงงานเลยนะครับถ้าเป็นรถของเรานะครับติดตั้งกองเปียกมาจากโรงงาน อ่านะครับนี่ครับนะติดตั้งกองเปียกมาเลยนะครับสวยๆแจ่มๆเลยครับคันของผมจะสั่งติดตั้งมานะครับถ้าซื้อจาก อ่าคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับทุกคันสำหรับ เอ็น ที ห้าสี่ จะมีติดตั้งกองเปียกมาจากโรงงานนะครับมาตรฐานเลย นะครับตัวนี้เป็นตัวแหลกหลังคานะครับ อ่าเดี๋ยวผมลบไปให้เจ้าหน้าที่พนักงานนะครับมาขวางทางเพิ่นว่าได้ครับ เดี๋ยว คุณพี่เขาก็จะ ทยอยเอารถลงมานะครับทีละหนึ่งคันหนึ่งคันนะครับ ชุดชุดชุด อ่าตอนนี้นะครับกำลังจะเอารถลงมาแล้วนะครับ อืม ครับเวลารถนะครับที่มาส่งนะครับก็จะมีเอกสารนะครับมีเลขเครื่องนะครับมีใบตรวจเช็คสภาพนะครับ มาจากโรงงานนะครับ ว่ามี จุดไหนที่เรา มีคันไหนรับถูกต้องไหมนะครับแล้วก็มีการตรวจเช็คมาจากโรงงานแล้วว่าผ่านนะครับแล้วเราก็จะตรวจเช็คอีกทีนะครับอ่ะ เดี๋ยวคันแรกนะครับเป็น เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับที่ทางคุณพี่ขนส่งเขาจะ นำรถลงมานะครับนำรถลงมานะครับก็จะเป็น ห้าสิบสี่แรงม้านะครับ อ่า มาแล้วครับคันแรกนะครับ ชึบ อ่าก็ชมบรรยากาศสดๆกันไปอย่างนี้แหละครับพ่อแม่น้องนะครับไม่มีตัดต่อครับผม ก็ไปเลยครับชิวๆไปนะครับเดี๋ยวคันแรกนะครับทางพี่ขนส่งเขาจะเอาลงมานะครับ อ่าพอหลังจากเอาลงมาเสร็จนะครับทีมช่างของเรานะครับก็จะทำการนะครับตรวจเช็คสภาพนะครับอีกรอบนะครับ ประกอบหลังคานะครับ แล้วก็จะเตรียมนะครับส่งมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ทำการซื้อทำการจับจองกันไว้นะครับ อ่านะครับกำลังเอาลงมาครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีฝนตกครับพ่อพี่น้องนะครับทั้งบ้านพ่อพี่น้องเป็นไงครับฝนตกบ่ครับมื้อนี้โอ้ของผมตกสองมื้อแล้วว่าท่านได้เศร้าอยู่ นะครับอ่ะ มาชมกันครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่คันแรกนะครับที่ลงมานะครับ โอเคนะครับ ก็จะทยอยลงมาอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องนะ อ่ะโอเคครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ผมมาพักก้นครับพ่อแม่พี่น้องกันไล่สดให้เบิ้งนะครับว่าเป็นจังไดมาจังไดนะครับมื้อนี้มีอัปเดตสต็อกรถเข่าจังไดนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องได้เป็นแนวทางในการจับจองกันนะครับ เอ็น พี ห้าสี่ นะครับ อ่าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับกับ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีครับ